หยิก
อ่ะ ใช่
แบบ curly hair
ใช่ใช่
เออ เอ๊ะเอาแบบนี้แบบนี้แบบนี้
<laughs> อ๋อ อ๋อใช่ใช่
แบบนี้
ใช่
แบบนี้ เนี่ย
แบบ inspiration มาจากนิวยอร์ก
ใช่
ใช่ไหม
อ๋อเฮียเป๊กอยากให้ทำหน้าแบบนี้
แบบนั้นถ้าเกิดไม่ใช้อุปกรณ์ก็ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ไม่ได้แบบนั้นไม่ขึ้นตรงแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ มีอีกทางหนึ่งคือเป๊กก็ต้องสระผมแล้วอยู่2 3 4 เดือนนะก็เป็นแบบนั้นได้
ใช่ หรือว่าเอามือจิ้มปากก็ได้
พี่ป๊อปอันนั้น เขาเรียกสังกะตังค่ะ
ต่อ
จ๋าไม่ได้เป็นทรงอะไรเลยอันนี้ฝากให้คุณเป๊กละกัน
ได้
บอกถึงสาวๆนิดนึงว่าสาวๆนี่อย่างเวลามาเจอหรือว่ามาออกงานไปชีวิตทั่วไปอันนี้เป็นเรื่องของสาระความรู้ละ
ใช่ครับ
จำเป็นไหมบางท่านบอกว่าไม่จำเป็นเราต้องทำผมคุณเป๊กคิดว่าบรรดาบ่าวๆเมียภรรยาทั้งหลายนี่จำเป็นต้องทำผมไหมในชีวิตประจำวัน
ก็จริงๆพูดตามตรงก็แล้วแต่สไตล์ครับ อยากจะทำก็ทำ
ค่ะ
ใช่
ถ้าไม่อยากทำก็แล้วแต่ ขอให้ สะอาดก็พอ
คือยกตัวอย่างจริงๆคนเราถ้าจะสวยอ่ะมันก็คือต้องมีความมั่นใจ
ครับ
ใช่
ถูกไหมถ้าคุณมั่นใจก็สวยแล้วนะครับแต่สิ่งที่สำคัญถ้าสวยแบบมั่นใจแล้วจะให้
อืม
perfect เนี่ยคุณต้องดูแลตัวเอง
ใช
นะครับดูแล่ตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมไม่จำเป็นเฉพาะเส้นผมอย่างอื่นก็ทำได้นะครับ
เอาล่ะนะอ่ะถามทางคุณเป๊กนิดนึงดีกว่า
ถูกต้อง
ครับผม
ตอนนี้มีผลงานอะไรให้แบบแฟนๆติดตามบ้างนอกจากการมาร่วมกิจกรรมเพราะรู้สึกว่า Lersasha มันมีการจองคิวแบบหลายคิวเลยนะ
ใช่
โอ้ยจริงเหรอ
ยังไม่รู้ใช่ไหม
แต่คืนนี้เราจะเจอกัน
ครับ ฮะ
ผลงาน
เจอกันยังไงคืนนี้ เจอกันอ๋อคืนนี้นะครับครับ
คืนนี้บังเอิญเป๊กจะไปอีกที่หนึ่งพี่ก็ไปด้วย
อ๋อ
อ๋อเป็นคอนเสิร์ต ที่รัชดาใช่ไหมครับ
ใช่
เราได้ไปหรือเปล่าล่ะเราได้ไปหรือเปล่าล่ะ
อ๋อ ไปเหรอสตรองเหรอ
แหมไหนนั่งเงียบเลยนะ
โอ้โห
เงียบเลย
โอ้โห
อ๋อได้เมียแต่งอยู่นี่ให้เกียรติเมียแต่งด้วย
อ๋อเหรอเมียแต่งอยู่โน่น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 
อยู่โน่น อยู่โน่นอยู่โน่นอยู่โน่น วันนี้นี่ก็จริงๆอยากจะเห็นทะเบียนสมรสสักนิดหนึ่ง
อ่ะ
ครับเห็นได้
นะ มีปริ้นมาด้วยยืนยันว่าเป็นเมียจริงๆพกใส่กระเป๋าสตางค์แทนเงินเลยทีเดียว คุณเป๊กฝากผลงานตัวเองนิดนึงค่ะ
ครับผมก็ เร็วๆนี้นะครับจะมีเป็นพรีเซนเตอร์ใหม่นะครับของ Lersasha ไงก็ฝากด้วย ใช่เป็นคลินิกเกี่ยวกับผมสั้น ที่มันยังไม่ขึ้นสักที
โอเคโอเคโอเค
สั้นยังไม่ขึ้นสักที
ใช่
เอาแบบไอเดียอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เดี๋ยว ถ้างั้นต้องรอติดตามนะ
เออ
โอเค
เอาล่ะยังไงก็ติดตามกันแต่ว่าคุณเป๊กไม่ได้มาแค่พูดคุยแค่มอบความสุขแบบนี้นะเดี๋ยวเรายังมีโชว์พิเศษด้วยแต่ว่าก่อนอื่นเลย นะคะต้องขอบคุณทางคุณเป๊กด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงเวลานี้ต้องขอเรียนเชิญพี่ป๊อปค่ะให้เกียรติมอบของที่ระลึกแทนคำขอบคุณ ซึ่งทราบมาว่าแฟนๆเขาบอกว่าเป๊กแพ้ แพ้อะไร
โอ้โห
เป๊กแพ้เกสรดอกไม้วันนี้ก็เลยเตรียมเป็นเค้